สวัสดีครับพี่น้องพบกับเราเลาะเล่นกินเราผมมาดทานแล้วครับพี่น้องมื้อนี้เอาครับไปชมนี่ครับ นี่ครับเป็นตะไลหกหุนนะครับของ เอฟ ซี นะครับเพิ่นสั่งมานะครับพี่น้องหนึ่งโหลนะครับตัวนี้จะเป็นจุดแบบ ข้างขวาสะบัดนะครับจะเป็นหูขวานะครับ แต่ว่าถ้าเอื้อนข้างจับจูดจะเป็นข้างซ้ายซ้ายปกตินะครับตัวนี้ ซ้ายปกติก็คือประมาณนี้นะครับข้างซ้ายนะครับไปยังสี่นะครับซ้ายเจิดนะครับ เอาเดี๋ยวมื้อนี้เลาะเล่นกินจะไปรีวิวนะครับพี่น้องนี่สองบังนะครับ สองบังก็คือตัวนี้นะครับ มื้อนี้จะไปรีวิวตะไลหกหุนนะครับก่อนเอาให้ เอฟ ซี นะครับผมเพราะว่ามันต้องเทสงานตลอดนะครับพี่น้องว่าผ่านหรือบ่ผ่านนะครับ ตัวนี้จะเป็นหูซ้ายกับหูขวาเลยนะครับสองข้างเดี๋ยวเลาะเล่นกินจะรีวิวการจุดพร้อมนะครับ แล้วก็เบิ่งบังไฟว่ามันจะผ่านบ่นะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวจะรีวิวท่าจุดในคลิปเดียวกันให้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปติดตามชมครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเดินทางไปหาเทียบน้องหอยครับแจ็คอยู่บ้านบ่อยู่มื้อนี้ไปครับผม มาฮอดพี่เทียบแล้วครับผม โอ้มาดูแต่บ้านนี่สมพ่อมันเลี้ยงเด้อพี่น้องพี่ นกหญ้าเขาเพิ่นวะ เทียบน้องหอย
หลาย
โอ้ยมันจึงได้กินข้าวสมุนไพรบ่ต้องดกออก โอ้ครับดกหญ้าสมพ่อมันเลี้ยงปีนี้จังวะ
ไปคุปีละ
<laughs> นี่ครับ เดี๋ยวเราจะออกไปเทสอยู่พุ่นครับนอกชุมชนครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นหัวระเบิดนะครับผม ประมาณสองกิโลเนาะพี่เนาะ ห่างไกลชุมชนเด้อครับการจุดตะไลนะครับพี่น้องอย่าประมาทนะครับผมให้จุดที่โล่งนะครับแล้วก็ห่างจากชุมชนนะครับโดยเฉพาะหัวระเบิดนะครับพี่น้อง ถ้ามันเท่าจุดมันบ่ขึ้นแล้วมันจะแตกอยู่ข้างล่างนะครับอาจเกิดอันตรายได้นะครับผมฉะนั้นแล้วก็อย่าประมาทนะครับให้เล่นอยู่ในที่โล่งนะครับ แล้วก็อยู่ในความปลอดภัยนะครับผม เอาโอเคเดี๋ยวจะออกไปแล้วครับผม เอาครับพี่น้องมาหอดหมองนะครับผม มื้อนี้ก็มีสองหูนะครับจะเป็นหูสายนะครับกับหูขวา สายเจิดเอาพี่ นี่ครับหูสายนะครับพี่น้องถ้าเขาเอาคางเถือดนะครับ คางที่ผมมาร์กไว้นะครับคางจับจูดหรือว่าคางยาวนะครับ หูมันจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ถ้าจุดนี่มันจะเป็นจุดขวานะครับพี่น้องหูซ้ายนี่จะจุดขวาขวาแบบเจิดนะครับ เอาพี่แบบเจิดเอายืนขึ้นเบื้องท่าเจิด บ่แล้วเว้ยเจิดตัว
โอ้เจอทีวะ
เออ เจิดไปทางหน้าครับหรือว่าไปทางข้างนะครับถ้าสะบัดออกข้างเขาจะเอิ้นว่าสะบัดนะครับ ถ้าเจิดนะครับ ตัวนี้จะเป็นหู้สายนะครับถ้าถ้าเผอิญทั้งจับจะเป็นทั้งจับสายนะครับแต่ว่าถ้าเอิ้นฟังหู้นะครับเขาจับทั้งยาวนะครับผมมันจะอยู่ฝั่งขวานะครับ ถ้าจูดเขาจะจูดฝั่งมือซ้ายนะครับซ้ายเจิดนี่ครับซ้ายเจิดพี่น้อง ซ้ายเจิดก็คือเจิดจังสี่นะครับสะบัดคือสะบัดจังสี่นะครับ กับล้อเล่นกินจะจะถามก่อนนะครับว่า เอฟ ซี ถนัดข้างไหนนะครับแล้วก็ แบบโยนหรือแบบสะบัดนะครับโยนโยนก็คือเจิดนั่นแหละครับผมถ้าเจิดสะบัดก็คือสะบัดออกทั้งข้างนะครับ สะบัดก็คือมันติดแล้วก็สะบัดออกสะบัดออกนะครับขวาไปขวาหรือว่าซ้ายไปซ้ายนั่นเอิ้นสะบัดนะครับ นี่ครับ ก็บอกมาเลยครับว่าถนัดซ้ายหรือขวานะครับถนัดแบบเจิดเจิดก็คือจังสี่นะครับถ้าสะบัดก็คือสะบัดออกจังสี่นะครับ สองอย่างนี่นะครับเดี๋ยวมื้อนี้เราจะมา test นะครับให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับนะครับเดี๋ยวมันจะมีขวากับซ้ายนะครับซ้ายนี่มันจะเป็นถ้าถ้าถ้าหู้ซ้ายเจิดนะครับพี่น้องถ้ามาจุดจุดข้างขวามันจะเป็นขวาสะบัดจังซี่นะครับนี่สะบัดออกจังซี่นะครับสะบัดออกข้าง นี่นะครับ ถ้าเป็นหู้ขวาเข้ามาจูดซ้ายก็จะสะบัดออกนะครับกับบ่ได้ยากนะครับผม ฉะนั้นแล้วเอาถ้าจะคว้างถนัดนะครับ ยืนอยู่หันนะ เจือดเห็นบ่พี่เทพ
ที่นี่เลย
โอ้ยเสียงแม่
นี่แปดบาทครับ
เสียงคือโหดเด้อพี่น้อง
นี่แปดบาทเนาะ
ตัวนี้จะเป็นขวาเจิดนะครับแต่ว่าซ้ายนี่จะสะบัดนะครับ เจียดดี
มาก
โอ้เสียง สนั่นฝ่าพี่น้อง
เบิดอำเภอ
อย่าฝ่าหลอกเลียดกันด้วยครับเด้ออย่าฝ่าหลอกเลียดกันเด้อ อำเภอบ่อำเภอ อ่าโอเคนะครับพี่น้องหลังจากไปจุดนะครับตะไลหกหุนยี่สิบเส้นไทเทเนียมหัวระเบิดนะครับตัวนี้จะเป็นชุดออกพรรษานะครับแต่ว่า เอฟ ซี มันสั่งมาก่อนนะครับหลังจากไล่สดหนึ่งโหลนะครับแล้วก็ รอเล่นกินเฮ็ดแล้วก็ต้องเทสทุกชุดนะครับหลังจากการจุดนะครับพี่น้องก็เห็นว่า บั้งไฟก็บ่มีข้อตำหนินะครับถือว่ามาตรฐานนะครับพี่น้องการเดินทางก็ถือว่าใจยาวนิ่มนะครับ แล้วก็เสียงระเบิดดุดันดีนะครับรอบนี้โอเคนะครับผม เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับ นี่ครับหกหุน ยี่สิบเซนไทเทเนียมหัวระเบิดนะครับออกพรรษานะครับพี่น้องบังละเก้าสิบบาทครับผมนี่ มาเอาเลยครับอยู่บ้านเลาะเล่นกินนะครับทักมาในเพจก็ได้นะครับหรือว่าโทรมาหาก็ได้นะครับผม แชทมาคุยกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจตะไลนะครับสั่งจองไว้ล่วงหน้าได้เลยนะครับเพราะว่าบั้งไฟเลาะเล่นกินเก็บได้หกเดือนนะครับ รับประกันนะครับผมบ่มีปัญหานะครับเพราะว่าเอาไปไว้ก่อนพี่น้องฮอดมือออกพรรษายังจุดนะครับ ถ้าจะเอามือออกพรรษาเลยแล้วเทื่อมันก็อาจจะเบิดได้นะครับผม เอาขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เพิ่นสนับสนุนมานะครับผมหนึ่งโหลนะครับ วันนี้ก็ได้ทำการให้เพิ่นเรียบร้อยนะครับพร้อมทำการแสดงวันที่สิบเด้อครับผมนี่เพิ่นจะจุดนะครับ อ่ะโอเคนะครับมาตรฐานครับผมพี่น้องมื้อนี้ ทดสอบเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลาะเล่นกินนะครับเพราะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้นะครับการเฮ็ดตะไลนะครับบูชาไฟออกพรรษาเด้อครับพี่น้องงานแรกนะครับผม พบกันคลิปหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับมาตรฐานพี่น้อง